โอ
โอ้
ตัวแรกครับตัวใหญ่เราวันนี้เราเจอกันแล้ว
โอ้ย
โปรมิ้นมาอีกแล้วครับ
ตัวใหญ่นะจ๊ะ
ของจริงเกิน
อืม
หมานกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
บอกแล้ววันนี้จะมาเชือดไต
เยียดลูก <laughs> แม่งลอกให้แต่ตกปลาคิดดิ
เอาอีกแล้วโหหาโปรมิ้นหลอกอีกแล้วอ่ะ
โอ้
ไต่แม่งงอแงอ่ะ
<laughs> มาจังเลยครับนะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่อง mintmintchannel แล้วนะคะวันนี้ตอนแรกอ่ะเราก็จะไปลงสโมสรอะไรนะก็จะไปลงธัญญาซีวิวนะคะ แต่วันนี้เราก็เปลี่ยนมาลงหมายหน้าสัตหีบนะคะ ไตพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้หน่อยค่ะ
โอ้ยสงบมากครับตอนนี้ เมื่อกี้ไปธัญญาซีวิวมาเหมือนโดนมาฆาตกรรมอะครับ ถ้าออกไปนี่ตายแน่
คลื่นโคตรโหดอ่ะ
<laughs> อืมออกไปนี่แบบว่า ต้องมีอ้วกกันมากครับ
จริงอ่ะแค่แค่มองคลื่นอ่ะก็จะอ้วกแล้วทุกคนคลื่นโคตรแรงเลยแล้วลมก็แรงแต่ฝั่งนี้คือแบบเรียบมากวันเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าตอนบ่ายจะมีฝนหรือเปล่านะ
ตอนแรกวันนี้นึกว่าจะไม่ได้ออกแล้วครับโห
ใช่ตอนแรกคิดว่าวันนี้จะได้กลับบ้านแล้ว
เมื่อกี้ก็จะไปไหว้หลวงพ่อที่วัดแสมสารแล้วครับแล้วก็ยิงยาวกลับบ้านเห็นคลื่นแล้วกลับบ้านดีกว่า พอย้ายมาแค่นั้นแหละครับรู้เรื่องครับ ประกอบเรือเลย <laughs> ความเซียนมาเลยครับเจอทะเลแบบนี้
ไปค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะดูเลยนะคะว่าวันนี้ใครจะโดนเชือดเป็นโปรเมนต์หรือว่าเป็นไตเอสที่โดนเชือดนะคะ เออ
โอมิ้นคุยตลอดทางเลยครับจะมาเชื่อไตโอ้ยอยากเอาอะ <laughs>
<laughs> อ่า จะเชือดไต่อ่ะเออ ดูดิวันนี้ใครจะได้เปิดคลิปนะคะแล้วใครจะโดนเชือดนะคะติดตามชมกันตอนต่อไปเลยทุกคน ตอนนี้เราขอขับเรือเข้าหมายก่อนแล้วกันนะคะคลื่นเรียบมาก อ่าวันนี้ไต่เปิดคลิปจ้า
โอ้
ตัวแม่งโคตรจิ๋วเลยอ่ะ
หมึกกระตอยครับสามนิ้ว โอ้ มาเปิดคลิปได้ตัวแค่นี้ สายสาย
โอ้ยเพื่อนเลยอ่ะ
ต้องสองจุดห้าลงแล้วมั้งเฮีย
โอ้ ตีเบ็ดจนคอแห้งแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้หมึกเลย
ยอดครับ
เออ ตอนนี้ขึ้นเรียบนะ หมึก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 
ได้ตลาดมึก โอ้นี่เจอตลาดมึกครับ
โอ้ย ติดติดแล้ว
ยำ ยำแย่ครับยำแย่ครับ ตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่ครับ
เป็นไงวันนี้
ยิ่งกว่าพูดอีกอะ
น้ำ น้ำสวย ตัวอยู่ไหนวะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้
ตัวที่โคตรเล็กเลย
จะครึ่งวันแล้วครับ จะครึ่งวันนะครับหมึกสองตัว
โอ้
หมึกสามนิ้วด้วย มาแล้วครับโปรมิ้นครับตามมาติดๆครับ
มาดิครับ
โหนี่ไซส์เดียวกันเลยปะเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
เหี้ย
โอ้โห ไม่ได้จะเจอตัวใหญ่ในวันนี้
โอ้เล็กเลยอ่ะโอ้
<laughs>
ย
ไซส์สามสามนิ้วครับวันนี้ หมึกสามนิ้ว
หื
โอ้โห
ม ดูดิ
ยืดเลยอ่ะโอ้
แม่งเอ้ย
โอ้โปรมิ้นอ่ะ ยอดเลยครับ
ลูกก็เอาอะตอนเนี้ย
<laughs>
ลูกก็เอา
ให้โปรมิ้นตัวคนเดียวพอแล้วครับตอนนี้ ของจริงครับของจริง เอ้
ไหน
ทิปรันเข้ามาครับทิปรันครับผม อย่าลูก
ตัวกระจิ้วหนึ่ง
หมึกเด็กหมึกเด็ก อุ้ย
อุ้ย โห
อุ้ย เต็มเลยอะ
เต็มคันเลยเต็มคันเลย
ทิปรันใหม่มั่วไอ้สัส โธ่ <laughs> ทิปรันใหม่มั่วครับ โอ้
โอ้
ย
ย
เหี้ย
โอ้โห
ขอโทษ
โอ้ยดูดิ
ขอโทษขอโทษ
โอ้ย
ขอโทษขอโทษ
เต็มกล้องเลยอ่ะ
ขอโทษขอโทษ ตัวไม่ใหญ่อ่ะ
โดนจ้าโดนจ้า มึงหายเยอะหายเย็นจังเลย โอ้ ไซก็
ไซส์เดียวกันเลย ไอ้พ้นไอ้พ้นไอ้สัตว์เข้าหน้ากูเลยเนี่ย
อื
เฮ้ย
ม นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย เฮีย
ยอด
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างเลย
ไหนเอามาโชว์มาอีกตัวดิ
ถ้าโดนให้อะไรดีกว่าอันเนี้ยเออเออ
ให้อะไรอ่ะ
โดดน้ำเปล่าโปรมินโดดน้ำเปล่าเออ
ว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้ย มาแล้วครับโปรมินเรากลับมาอีกแล้ว
เฮียมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรูด
เฮ้ย
สายพันธุ์นะ
เฮ้ย
หมุนไม่ดีดีดีรูดยังรูดแล้วเลย
เฮ้ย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  เฮียอุ้ยอุ้ยดึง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 
เฮ้ย ป๋า โอ้ นึกว่ากาวไอ้นึกว่า นึกว่าหมึก ปวด
ไอ้เก๋าไอ้เก๋า
เจอเก่าลอกครับ
ไอ้เก๋าอ่ะ
เก่ากินโย
โอ้กูจะเอาหมึกไม่เอาโยเอ้ยไม่เอาเก๋า อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเราอะไรอ่ะ
อะไรวะฝนก็จะตกเนี่ย
อะไร งานจะเข้าแล้วครับ ตกหมึกได้ ไม่กี่ชั่วโมง <laughs> จะจะได้กลับบ้านแล้ว เออ
ตกเลยจ้า
ตอนนี้เราไม่ซีเรียสครับวันนี้เรามาเที่ยวครับ เราทำใจไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ วันนี้เรากลับมาเล่นน้ำฝนกันครับ อ๋อพักผ่อนหน่อย หมึกแถมไม่มีอีก ไม่มีทุกอย่าง ไม่มีคำจะบรรยาย ไม่มีอะไรเหลือแล้ววันนี้ มาแล้วครับโปรมิ้นเอาอีกแล้วครับยำเย็นครับผม
โอ้ย
ไม่ได้เบาเสียงเพลง
เหนื่อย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 
โอ้
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอ้ยเยอะอึดจ้าอึดจ้า
ย โหไม่โดนชบาด้ว้ย
โอ ยดูดิ มันไม่ก็ชบาชบาอยู่เนี่ย
เออ สุดยอดอ่ะ เยล
เออปล่อยูเรา
โอ้โห
โอ้ย
ฝนดาวตก นี่ครับมีคนมาเที่ยวครับ แฟนเจ็ตสกีกันอยู่ครับ อ๋อ
มาแล้วหมึกน้อยคอยรัก
โอ้โห ยิงนวดเดียวครับ
อุ้ย ระวังหลุด
โอ้น้อยคอยรัก
หมึกน้อยคอยรักนี่หมึกน้อยคอยรัก
โอ้
โอ้ย
ไม่ต้องห่วงครับมีมาม่าแน่นอนเมนูนี้
วันนี้หมึกน้ำลึกแต่ตัวเล็กนะจ๊ะ
อยู่น้ำโคตรลึกครับ ตัวสามนิ้ว จะบ้าตาย โรบิน วันนี้บอกเลยครับ เป็นวันที่โหดที่สุดแล้วจริงๆตั้งแต่ตกหมึกมา ไม่มีตัวเลยอะ แบบว่าทุกทุกหมายที่เราเคยได้หมึกวันนี้ไม่ได้สักตัวเลย หมดจะ หมดกำลังใจจะเยียวยาทุกสิ่ง
อ้าววันนี้สายเป็นไงบ้างจ๊ะตกงานเลยจ้า
โอ้วันนี้ครับ วันนี้ทุกอย่างดีหมดเลยครับ ยกเว้นหมึกครับ หมึกมีแค่นี้ โอ้วันนี้ทุกอย่าง ทุกอย่าง perfect หมดครับ คลื่นลมก็ไม่ได้แรงนะครับแดดไม่มีด้วย แต่ว่าหมึกไม่มีจริงๆไม่รู้จะหาที่ไหน แปลกใจมากเลยไม่รู้หมึกไปไหนหมด
แต่วันนี้เหมือนแบบว่าเป็นทริปลองของวินดี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราอะอยากรู้ว่าวินดี้อะมันบอกตรงหรือเปล่าฝนมีจริงไหมลมมีจริงไห คลื่นแรงจริงไหมใช่ไหม เออคือแบบอยากมาพิสูจน์อะ
เราเรา เราไม่เคยเจอที่มันแบบว่า ลมที่มันออกจากฝั่งไง ทุกครั้งเราเจอแต่แบบลมที่มันแบบว่ามาจากทะเลอะครับคลื่นมันก็ใหญ่ไง แต่นี่คลื่นมันไม่ใหญ่เลยนะคลื่นมันดูดิคลื่นมันแบบ เบาๆแต่ว่าคลื่นมันถี่ๆอะคลื่นลมอะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าคลื่นทะเลอ่ะเหมือนมันไม่มีเลยนะแต่ว่ามันเป็นคลื่นลม เนี่ยคือลมมันพัดมาจากชายฝั่งเลยทุกคน คือเนี่ยคือหน้ามากตอนเนี้ย
คือวันนี้แบบว่าคลาสสิกมากครับ
นั่นแหละ
แดดก็ไม่มี อากาศเย็นสบาย เรือก็น้อยมากเรือนี้แบบว่าน้อยมากครับเรือดำน้ำเรือตกหมึกอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยไม่มีเลยครับ แบบสงบมากครับสัตหีบวันนี้
แล้วสรุปว่าพี่วินเขาจริงหรือว่ามั่วนิ่มคะ
โอ้ ก็โอเคอยู่ครับใช้ได้ <laughs> พี่วินก็โอเคอยู่ครับแต่ว่าแต่ว่าคลื่นลมมั่วนิ่มไปนิดหน่อยครับ อันนี้มันมันมีแต่คลื่นมันมีแต่คลื่นลมอะครับมันไม่มีคลื่นทะเลอะครับ สรุปวันนี้เราก็ โลกว่า
ใช่
<laughs> โลกว่าครับได้อยู่พอได้
คือวันนี้แบบว่าขุดกันแบบจนขี้เกียจขุดแล้วทุกคนท้อจัดอะคือแบบยอม
เออ ขี้เกียจตกแล้วอะ
คือยอมแพ้มากอะวันเนี้ย ขุดเท่าไหร่ก็หาตัวไม่เจอแบบ
สี่โมงสี่โมงเราเก็บของแล้วอะเราขี้เกียจตกแล้วอะ
เจอ เออ สี่โมงแบบเก็บของแล้วคือแบบถามถามไต๋เอสได้เลย มิ้นเก็บคันเบ็ดแล้วอะแบบยอมแพ้วันเนี้ยได้แค่นี้ก็แค่นี้อะเออถือว่าแบบมามาลองของพี่วินด้วยนะคะว่าเออมันจริงไหมอะไรเงี้ยแต่เขาก็แม่นอยู่นะคะแต่ว่า ก็ดูสภาพรวมๆนะทุกคนก็ดูกรมอุตุด้วยดูหลายๆอย่างผสมรวมกันอะ เออ นั่นแหละก็ตามสภาพปลาหมึก ก็ได้ทำกับข้าวนะนิดหน่อย
พอได้กับข้าว
สองมื้อได้ค่ะ โอเคใครชอบคลิปนี้นะคะมินฝากกดไลค์แล้วกด subscribe ให้ช่องมินด้วยนะวันนี้มินไปแล้วเดี๋ยวจะขึ้นฝั่งแล้วนะคะตอนนี้เพิ่งกี่โมงเองถ่ายกี่โมง ห้าโมงกว่า
ห้าโมง
เออห้าโมงกว่าแบบว่าขึ้นฝั่งแล้วอะ ฟ้ายังไม่ค่อยมืดเลย ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายทุกคนครับผม แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวมีเอาคืนแน่นอนบอกเลย เราต้องมาเอาคืนปลาหมึกด่วนเลยตอนนี้ แขนครับแขน ได้อยู่ประมาณ ไม่ถึงยี่สิบตัวเลย <laughs> โหแล้วหมึกวันนี้ตัวโคตรเล็กอะนะ เดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเจอทริปหน้าครับ บ๊ายบาย